เอาพี่น้องมื้อนี้เขาสิมาเอาของใหญ่ขึ้นครับ นี่ครับเมตร 90พี่น้องเกือบ2 เมตรเลย อีเซลครับอีเซล อีเซล อีเซลโอ้ย ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วก็ไปแล้ว
ปล่อยสาย
อย่าเพิ่งปล่อยให้มันขึ้นก่อนดิ ให้มันขึ้นไปก่อนอย่าเพิ่งปล่อย
มันปล่อยแล้ว
<laughs> ปล่อยเดี๋ยวมันตกลงมา ยังไม่ติดลมบนเลย
แค่นี้มันยังไม่
เออให้มันขึ้นไปก่อน
แต่ฮาร์ดกลัวดุยฮาร์ดมันปาดเข้ามา
ฮะ
แต่ฮาร์ดกลัวดุยของฮาร์ดจะปาดเข้ามา
ไม่ปาดแต่โดนเชือกพี่แฮกอะ
ใช่ ก็เดี๋ยวสายให้จะขาด แต่ฮาร์ดว่าของฮาร์ดยังไม่เอาขึ้นดีกว่า
ไอ้ครับพี่น้องนิ่งแล้ว แฮกจะปล่อยเชือกดิไม่ต้องปล่อย ไม่ต้องปล่อย โอ้ยมันปล่อยทำไมมันจะตกแล้วว่าวน่ะ
อย่าเพิ่งไป
ให้มันขึ้นก่อนให้มันขึ้นสูงๆก่อน
ก็เดี๋ยวมันจะ
เก็บเงินไว้ซื้ออะไรกินกันได้
แต่วันนี้ ออม มันวิ่ง
เออมันต้องวิ่งให้มันขึ้นสูงๆก่อนอย่าเพิ่งปล่อยปล่อยทำไม เอาพี่น้อง ขึ้นแล้วพี่น้อง แต่ว่าปูนคนแลนเสือกอยู่ไกลพุ่นเด้ คนแลนเสือกอยู่ไกลพุ่นไป งัดเดินไปนู่น <coughs> โอ้ มองเลียนกับบ่ดีเลยพี่น้องเหมือนเป็นสโลกไหม คุกคักเป็นให้ย่างกระเจ็บตีน
น่าจะให้อาเซียน
<laughs> ย่างกระเจ็บตีนมากเลยครับตรงนี้ โอ้ มีตลกไหม เจ็บตีนเจ็บตีนบ่นุ่มตีนเลยพี่น้องย่างยากครับ กาฟูนครับเบา เห็นแล้วพี่น้อง อาจสิได้ที่อยู่มั้ง นี่ครับแต่เว้นก็เริ่มนี่แล้วล้มก็เริ่มมีแน่อยู่ครับล้ม บรรยากาศพี่น้องทางจันทบุรีคือเก่าครับเย็นๆบรรยากาศยามเย็นครับ นี่ครับตอนนี้4 โมง 4 โมง4 โมงครึ่งแล้ว ตอนนี้ครับ
โมงครึ่ง
ลมไป วังอาทิตย์ก่อนเนี่ยบ่มีลมเลยพี่น้อง
แต่วันนี้พายุ
แต่เพิ่งมีมื้อนี้ครับมีกับบ่ใคร
ไม่แรงเท่าไหร่
บ่เต็มที่ปานใด
แต่ลมพายุมี
มีกับบ่ ลมมันแบบมันมาบ่ต่อเนื่องปานใดครับ แต่มีอยู่
เป็นช่วง
มาเป็นช่วง
แล้วพี่เอา
โอ้วุ่นวาวพี่น้อง นี่ไก่เลย ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้ว ถ้าเราออกมากมันจะ ไอ้นี่ให้มันขึ้นสูงๆก่อนค่อยเอาออก ถ้าเราออกมากๆเรา
มันถอยออกมาแล้ว
ว่าเอามันลงมันจะได้วิ่งใหม่ดิ
หมดแล้วอ่ะ
แต่ก่อนเนี่ยอกตัวไอ้นั่นมันอยากสั่นมันอยาก หน่อยหน่อยนึงครับผมได้เสริม อกครับ เสริมอกเราขึ้นดีเป็นให้พี่น้อง เสริมอกเราอยู่ดีเป็นให้
ดึงแรงไหม
พี่น้องฟังเสียงเงินเสียก <laughs> เสียงเสียกครับ เพื่อนครับเสียงเสียกปื้
น้ำลองฟังดิ ไม่รู้นะ
ด <laughs> เสียงเสียกพี่น้อง
ของเขากับของเราไหนสูงกัน
เขาดิ
เขาสูงกว่าเขาเราไม่มีเชือกต้องเอาเชือกออกอีกอ่ะต้องเชือกมาต่ออีกเชือกตัวนั้นอยู่ไหนอ่ะ
สายพาน
ฮาร์ดสายพานตัวที่ฮาร์ดเอามาน่ะอยู่ไหน
อยู่บุ
ไปเอาไป เอาน้ำกับขนมไหมตากินด้วยนะ ตาหิวข้าวแล้ว โอ้พี่น้อง
เอาจับไปดู นั่นสิไปเอา ใหม่อันนั้นก่อน
เอามายัง อย่าพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับ ดึงแรงมากเลย ดึงแรงมากเลยครับ <laughs> ดึงแรงมากเลยครับ เอามาเลย ติดลมหมดแล้วติดลมหมดแล้ว อยู่ติดใกล้ๆว่าวจุฬาเพิ่นเลยครับเดี๋ยว จุฬาเพิ่นนี่เซินมาตัดเสือกผมต้องย่างไปหน่อยนึงครับ เดี๋ยวจุฬาสิมาตัดเสือกครับ <laughs> ย่านจุฬามาตัดเสือก <laughs> ผมจะย่างออกจากจุฬาหน่อยนึงกัน ครับต้องย่างออกจากจุฬาก่อนพี่น้อง เพราะว่าว่าวจุฬาเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นแล้วจุฬามันเซินดีเด้ เดี๋ยวกลัวมันเซินมาตัดเสือกครับ เดี๋ยวตัดเสือกเขาขาด ตัดเสือกขาดนี่โอ้ ตกไก่เลยดิ ตัดเสือกขาดนี่ตกไก่เลยแหละ เดี๋ยวผมจะมามัด ใส่ไม้ตัวนี้ไว้เลยครับ เดี๋ยวมีเสือกมามัดนี่เลยพี่น้อง แกนบ่ล่ะแกนน้ำซะ แกนน้ำนี่ก็ตกไก่เรื่อยๆ เอา นี่ครับใส่มัดใส่ เรียกตัวนี้ไว้แล้วพี่น้อง มัดใส่เฮ้านี่ไว้นี่แหละ นี่ครับ อยู่แล้ว เอา เป็นเจิดลงสิเนาะวันนี้เนาะล้มบนเบิดที่เหรอ ล้มบดดีวะ
กับขนมกับน้ำ แต่เชือกอยู่กับไปนั่นเชือกยาวๆอยู่กับอันนั้น
นี่
เดี๋ยวฮัดเอาไว้ตรงนี้นะ
โอ้
สายพาน
อยู่แล้วพี่น้องอยู่แล้ว
ไปละสายพาน
ต่อไหม ต่ออีกแล้ว
อีกจะได้
<laughs> เดี๋ยวผมจะอีกเอาถิ่มไว้ประมาณจัก 30-40 นาที30 นาทีผมยังเสียวลงครับ เอาพี่น้องคำแล้วครับว่าเสียว ลงแล้วพี่น้อง ว่าเสียวลงแต่ว่า บัดปล่อยเสือกก็ปล่อยอยากปล่อยหลายหลายปล่อยเสือก อยากปล่อยหลายแต่ว่าบัดน้ำมัน เอาลงพี่น้องบัดนี้คิดยากแล้วพี่น้อง <laughs> พูดอ่ะ เอ้ย สูงสูงบุญนะพี่น้องไง พูดอ่ะพี่น้อง เที่ยงริ้วเลย ประมาณได้หรอก จักเท่าไหร่ล่ะเฮีย
500 เมตรได้
500หรือถึงเกือบ800 เมตรอ่ะ นี่ครับปล่อยเสือกออกอ่ะ เสียวลงแล้วพี่น้องเบิ่งตะเวนดู ตะเวนตกดินแล้วพี่น้องเนี่ย ตะเวนรับไปไม่แล้ว
เอ้ย กดมาลง
เนี่ย วันนี้เขาเสียวลงครับ เขาเสียวลงพี่น้องวันนี้ เดี๋ยวผมเสียวลงเดี๋ยวผมเสียวลงจนว่าให้มันฮอดเนาะใกล้ๆผมยังอยู่ท้ายพี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าผมเสียวลงโอ้ดึงมันจะดึงยากครับตัวผมเสียวลงเดี๋ยว ให้มันใกล้ๆกัน มันเห็นเบาบ่
เห็น
โอ้ยพี่น้องสั้นทีรีเลย เดี๋ยวเจอลงเดี๋ยวมื่อนี้เบิ่งน้องอยากตายเบิ่งตะเวนดูมืดบ่ พี่น้องเบิ่งข้างใต้ดูมืดแล้วเด้อน่ะ ข้างใต้มืดแล้ว หัวตะเครื่องทางเนี่ย อู้ลมดีพี่น้องลมมาแห้งครับ ที่ทั้งฟ้าว่าแม่นหน่อยๆดวงเลยพี่น้องพูดอ่ะ3-4 ดวงเลย 3-4 เหลี่ยมเลยครับพูดอ่ะหนึ่งทั้งพุ่น อันนั้นเขาไปยินว่าเสียงสนุเบาอันนั้น
เนื้อ
มันบ่สายไง
เดี๋ยวแปะไ่เห็น
น้องฮาร์ดอย่ามาใกล้นะ เดี๋ยวมาใกล้นะ
ฮาร์ดเนี่ยลากออกไปฮาร์ด
ยักษ์ของพี่เขา ยังอยู่เลยพี่น้อง โอ้ยวะ ลงมันง่ายๆเด้อ เอาลงมาแล้วขึ้นก็ขึ้น เพื่อที่ติดลม แล้วเอาลงก็เพื่อที่เอาลงได้บัดนี้ นี่เอาพอดีเนาะ แล้วน้องเฮ็ดมา เปลี่ยนกัน
โอ้ ไหวเลยได้วันนี้
<laughs>
เดี๋ยว
ไม่ไหวสิ เอาตั้งไว้หันละกล้อง ตั้งไว้
เดี๋ยวยังไม่เห็นเบา
จะทุ่มน้องนี่ มืดตึ๊บปุ่นเราผมว่านี่ ตึ๊บปุ่นเราผมว่า จับไปกันคนลง เออ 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 เที่ยงเลี้ยวเลยพี่น้อง
ไกลแล้ว
เที่ยงเลี้ยวเลยครับ เที่ยงเลี้ยวเลย เอาเดี๋ยวผมเกี่ยวลงไปเบิ่ง ตัวเจ็บมือ เจ็บมือได้พี่น้องเอาบาวลงนี่ แค่ค่ายอยู่บ่นี่
ถ่ายอยู่
เห็นบาวบ่นี่เห็นอยู่มั้ง อุ้ย
เห็นอยู่เห็นอยู่
เที่ยงเลี้ยวเลยแม่ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แล้วสัก สายจนเกียบขาด
ใกล้แล้ว เนี่ย
สายเกียบขาด
นี่
นี่
แฮกเข้าดึงไปไกลๆเออ แฮกประทันเลย
สายเกียบขาดนะมึงน่ะ ไปแล้วไป
ใกล้แล้วใกล้เป็นความจริงแล้ว ใกล้เป็นความจริงแล้ว ใกล้เป็นความจริงแล้วพี่น้อง โอ้เจอ
ไม่พอ
ทำแล้วครับทำแล้ว แล้วเดี๋ยวลงแล้วครับ โอ้ยตามยังไม่ใกล้เลยนะ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้เป็นความจริงแล้วครับ โอ้ย แงกยังมาพี่น้องแงกอะ เอามาพี่ยังมาพี่เหรอ สายนั่นแล้ว มาสาย
หืม
สายอันนี้มันดึงได้อยู่นี่ดึงได้อยู่สาย ช่วง3 พันช่วงอ่ะ ได้เลย พี่น้องเบิ่ง เบิ่งครับเบาที่มันขึ้นขึ้นครับขึ้นมันมีช่วงนี้ เกือบ2 เมตรกันเด้อเนี่ยเก้าสิบ เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่ามันเป็นมันสิหักไว้พี่น้อง มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่มันขึ้นสูงๆ เห็นบ่ นี่ครับมันขึ้นสูงๆมันจะมีแนวเปลี่ยนแปลงบ่พี่น้อง
สี่พันอีกเด้นี่สั่ง
นี่พี่น้อง <laughs> นี่ครับ นี่ผมเสริมตรงนี้ นี่เห็นป่ะนี่ผมเสริมตรงนี้ครับ นี่ครับผมเสริมตรงนี้ครับ นี่มึงแอมทีรีเลยพี่น้องผมเสริมตรงนี้ เสริมอกมันพี่น้องอกมันตอนนั้นมันอกน้อยแล้วมันปีน เพราะถ้าเสริมอกแล้วนี่ โอ้ยสุดยอดเลยครับเสริมอกแล้ว น่าเห็นปะสายยกขึ้นเด้อ
เห็น
เอานี่ครับเดี๋ยวเรา เจอกันอีพีหน้าพี่น้องเจอกันไหมครับคลิปหน้าว่าเขาเสียวขึ้นมือใดมือนี้มัน แต่ว่าล้มตอนในค่ำๆนี่ดีเป็นให้เลยพี่น้องเจ้าเลย ล้มดีครับผมเดี๋ยวเจอกันไหมคลิปหน้าโอเคครับ